อุลตร้าแมนไกย่าตอนการต่อสู้ครั้งใหม่
หลังจากที่ฟูจิมิยะฮิโรยะผู้สร้างระบบคอมพิวเตอร์พลังแสงชื่อคูริสสิ้นหวัง เขาได้มอบพลังอากูให้กับกามุแล้วหายสาบสูญไป อุลตร้าแมนไกย่าซึ่งมีพลังเพิ่มขึ้นได้ขับไล่สัตว์ประหลาดที่โผล่มาจากวอร์มโฮล และช่วยให้ความสงบสุขกลับเยือนโลกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมถอดสวิตช์ทุกอย่างของคูริสออกแล้วนะครับ มันได้รับความเสียหายอย่างมากเลยทีเดียวไม่ทราบจะขอโทษยังไงดี ขออภัยจริงๆนะครับ
ไม่ต้องคิดมากหรอกแดเนียล ไม่ได้เป็นความผิดของคุณเลยนี่
จริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะแขวนชีวิตเอาไว้กับคอมพิวเตอร์หรอกนะจริงไหม
แต่ว่าสิ่งที่จะมาทำลายโลกนั้นเน่ะมัน
นั่นเป็นการคาดการณ์ที่มีประโยชน์มากนะ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ ชะตากรรมของมนุษย์
ชะตากรรมของมนุษย์ มนุษย์เราเนี่ย จะเป็นคนกำหนดเอง
อืมอืม
ฮะ
อืม
ฮะ
เอออืม
อ๋อกามุ
อ๋อเอ่อสวัสดีครับ
อะไรเนี่ยนายอยู่แผนกวิจัยนี่ต้องมาออกกำลังกายด้วยเหรอ
เอออืม เออ เออเพื่อนๆเขาบอกมาครับถ้าจะสู้เนี่ยก็ต้องฟิตร่างกายเอาไว้แข็งแรง
เพื่อนเพื่อนน่ะเหรอที่เมอร์คิวลิสน่ะเหรอ
เออ ไม่ใช่พวกคุณโยชิดะหรอกนะ
แล้วใครล่ะ
อืม
ผมได้เหงื่อแล้ว ต้องขอตัวก่อนนะครับ
อืม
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 อืมสงสัยว่าคงจะแอบเล็งสาวไว้แน่ๆเลย
จริงด้วยเนอะ
คงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ
เออหัวหน้าค่ะ
เวลาที่ได้มาออกกำลังกายจะช่วยทำให้จิตใจสงบขึ้นนะ พวกเธอก็เคยไม่ใช่เหรอ
กามูเขาคงจะมีเรื่องอะไรมั้งคะ
ไม่รู้สิ แต่ว่าเขา คงกำลังมุ่งมั่นต่อสู้กับอะไรอยู่ในใจแน่ๆเลยทีเดียว
ถึงคราวคับขันทีไร เขาต้องมาช่วยทุกครั้งไป ในตอนนั้น ตอนนั้นก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีอากู เราคงไม่ชนะหรอก
ตอนนี้ฉัน ไม่มีอะไรต้องปกป้องอีกแล้ว
ฟูจิมิยะ จากนี้ไป นายจะอยู่คนเดียวเหรอ อืม อืม เอ่อแม่เหรอ ใช้อีเมลตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ปัตนา แม่อยากจะติดต่อลูกให้ใกล้ชิดมากขึ้น
แม่ก็เลยไปซื้อคอมพิวเตอร์มา แต่ก็ยังไม่ค่อยคล่อง ทางนี้คุณพ่อกับแม่สบายดี ระวังเนื้อระวังตัว ตั้งใจทำงานให้ดีนะ จากแม่จ้ะ
ให้กามุลาพักเหรอ
เออคราวนี้เขาขอลาเองครับ
อ๋อ ก็จะหนักๆมาเยอะคงจะเหนื่อยนะ
ครับ
นานๆได้พักมั่งก็ดี
อ่ะครับ
เงียบใช่ จริงด้วย นี่มันช่วงปิดเทอมนี่นะ
อ้าว นายพักร้อนไม่ใช่เหรอกามุ
ใช่ครับ ผมพักร้อนแต่ว่าพอดีคิดได้ว่า
น่ายังไงยังไงก็พักซะบ้างเถอะนะกามุ
อืม
ก็พักสมองไงล่ะอืม
เฮ้ยองาวระเร็ว
เออมาละ ไงโชคดีเพื่อน <laughs> ยอดเจ๋ง
อืม
หัวหน้าแดเนียลจากอารูเกมิสตาติดต่อเข้ามาค่ะ
ผู้การครับคูลิสยังไม่ตายนะครับ
หมายความว่าไง
คูลิสน่ะปล่อยโปรแกรมออกมาครับ แล้วก็บุกเข้าไปใน main คอมพิวเตอร์ของหน่วยการยุโรปครับ
แล้วมันพังไปแล้วยังไงล่ะ
ก่อนที่ระบบจะ down นะครับ มันสั่งให้โปรแกรมป้อนมันเข้าไป ป่วนทุกระบบใน network นะครับ ตอนนี้ก็เลยวุ่นกันใหญ่ เหมือนกับปีศาจร้ายเลยครับ
ปีศาจร้าย คูลิสโกดเหรอ
ระบบภายในหน่วยการยุโรปเนี่ยกำลังแย่นะครับ และตอนนี้เรา
สายติดต่อกับภายนอกขาดหายไปค่ะหัวหน้า
ระบบป้องกันตัวเองทำงานแล้ว
มีคนบุกรุกเข้ามาในคอมพิวเตอร์แล้วล่ะค่ะ
ริสโกส
เปิดระบบสำรอง
ปิดระบบ mainframe ทั้งหมด เข้าสู่ระบบสำรองค่ะ
ไม่ได้ ถูกป่วนเหมือนกันค่ะ
เรามีระบบป้องกันสำรองไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
บล็อก เอ สอง กับ เอ หก ถูกรุกรานโดยกอสค่ะ โปรแกรมวัคซีนกำลังปฏิบัติการอยู่ค่ะ
คราวนี้ที่บล็อก เอ หนึ่ง เอ แปด และ เอ สี่ กำลังถูกกอสถอดรหัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วมากเลยค่ะ
วัคซีนไม่ได้ผลละ
ทำให้วัคซีนกลับสู่สภาพเดิมโดยด่วนเลยผมจะลองหาทางดูครับ
คูริสกอส ที่บล็อก เอ สาม เอ ห้า เอ เก้า มันเริ่มบุกเข้าไปแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกเพียง สิบวินาที บล็อก A ทั้งหมดถูกกอสควบคุมไว้หมดแล้ว ระบบนิรภัย ระบบคุมอาวุธหยุดทำงาน
ถ้าทุกระบบถูกมันควบคุมแล้วเราจะเป็นยังไง
หรือเพราะเซริสจะหยุดทำงานครับ และยานลำนี้ก็จะตกลง
อ๋อ
ศัตรูมันเร็วมากเลยครับเนี่ย ป้อนข้อมูลไม่ทันเลย
โจจี้
ความสามารถของเรา คงจะหมดประโยชน์ซะแล้ว
กามุนายอย่าเพิ่งท้อสิ
จากโรงเก็บยานะครับ เกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบไม่สามารถควบคุมได้เลยครับ
ปิดสวิตช์ซะ ได้ยินไหม ปิดสวิตช์ซะ
เออ ผมจะไปเองครับ
ฮะอืม อืม
แบบ ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้
ที่บล็อกบี
โอ้โหโอ้
อะไรนะ เสียงของคูลิสโกสใช่แล้ว
ผู้การ
ครับ
ให้ทุกคนเตรียมสละยานนี้ ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์คับขันขึ้นมา
เดี๋ยวค่ะ
โจจี้
อาซึโกะ ฉันแค่ลองทำดูเล่นๆนะ
ไหนดูสิ
สมกับเป็นเจ้าแม่ตู้เกมเลย
อ๋อฮะ อื้อหือ
อันสุดท้ายแล้วล่ะ
โอ้
ชัยยะ
แต่ว่าฉันยัง
ผู้การครับ จีโอเบสนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินครับ
มีอะไรฮิวจิ
คอมพิวเตอร์ของเราถูกไวรัสลุกลามและ เอส ฟังก์ชันถูกมันคุมหมดครับ
ตายแล้ว
เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน
ที่นี่จุด F ครับได้ยินแล้วกรุณาตอบด้วยครับ
ไม่ได้เลย
ตอบด้วยครับ
ไม่ได้ผลหรอไม่ได้เลย
ฮะ
แย่แล้วเลย
โอ้ ห้องแลบที่โดนบุกเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
มีตัวอย่างที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่ครับก็มีฟอสซิลของอาบาตี้แล้วก็ฟอสซิลของอากิโรสครับ
อะไรนะ
เป้าหมายของมันคือนี่เองเหรอ
คูลิสโกสต้องการร่างเพื่อจะได้ปฏิบัติการ
ฮิกุจิ จีโอเบสเป็นอันตรายนะให้ทุกคนรีบหนีออกมา
ตกลงครับ
ซึซึมิ
ทีมไลนิ่งทีมโคร ออกปฏิบัติการ
เอาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ทางนี้ทางนี้เอามาทางนี้อยู่นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำไมเราต้องหนีออกจากนี่ด้วยนะ
ฮิกุจิไปแล้ว
แล้ว
ตรวจพบปฏิกิริยาสิ่งมีชีวิตโลหะ ตอนนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
ทีมไฟเตอร์ระวังตัวด้วยนะ
อะไรนะ
อะไรกันเนี่ย
อุลตร้าแมนไกยา
ไกย่าเหรอ
แล้วสัตว์ประหลาดล่ะ
ยังไม่ปรากฏครับ
นั่นไม่ใช่อุลตร้าแมนไกย่าหรอกครับ ที่จีโอเบสน่ะมีข้อมูลของไกย่ามากมายเลย เจ้าโลหะนั่น ก๊อปปี้ร่างกายของไกย่ามา และไม่แน่ มันอาจรวมพลังทั้งหมดไว้ด้วย
มันเป็นตัวปลอมเหรอ
โจมตีได้เลย
ครับผม ทีม fighter โจมตีอุลตร้าแมนไกย่าเลย
รับทราบ
รับทราบ
หัวหน้าคะ ตกลงเราต้อง
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ แต่นี่คือหน้าที่
แต่ว่า ไกย่า
กามุ ออกไปช่วยไปกองหนุนที
ครับ
ทำไมล่ะ ทำไมไม่ตอบโต้ล่ะ
หรือว่ามันจะรอ ดวลกับตัวจริงยังไง
ทำไมล่ะ โอกาวาระทำไมโจมตี
ถึงจะรู้อยู่เต็มอกว่ามันเป็นตัวปลอมแต่ว่า
พูดอะไรของนายเนี่ย
ผมยิงไม่ได้ครับ
โอกาวาระ
ผมยิงไม่ได้จริงๆครับ ผมเองอะ เคยรอดชีวิตมาได้เพราะอุลตร้าแมนไกย่าช่วยไว้ เพราะเขา เพราะไกย่าคอยช่วยเราไว้ตลอดมาเลยเขาเป็นพวกเรา เขาเป็นพวกเราครับ
คุณโองาวระ ทุกคน เข้าใจหรือยังล่ะฟูจิมิยะ ฉันน่ะ ฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว จ้า แปลงร่าง
อุลตร้าแมนไกย่าตัวจริง
ถ้ามันมีข้อมูลทั้งหมดพลังก็ต้องเท่ากัน แล้วจะชนะมันได้เหรือเนี่ย
สิ่งที่มีชีวิตนี่จะพัฒนาไปเรื่อยๆข้อมูลมันแค่เมื่อวานนี้เอง
อุลตร้าแมนไกย่า พัฒนาขึ้นแล้วเหรอ
นะเผยตัวจริงออกมาซะดีๆนี่นะพืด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 
โอ้ ตัวจริงมาแล้ว หลบอยู่อึดอัดโอ้โอ้โอ้หนกอุ๊บ มานี่แล้วตัวจริงไม่ต้องซ่อนเร้น อืมโปร่งใสเสมอเฮ้ยยับเฉาหน่อยอึบเออหน่อยเขามองโอ้โห โอ้หมายไว้มวยไทย เออเออเออเบานี่หลงกล หลงกลทางยุทธศาสตร์ อะไรกลมๆอะไรลูกอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหจุก นี่ ฮ่า มุกแรงช็อตโอ้โหอืมงอกใหม่ ชุบอืม เต็มท้องฟ้า ยงไปฆ่ามัน โดนเต็มเต็ม ไฟแลบเลย นี่ นี่ ใหญ่หน่อยอันนี้นี่ จึ๊กเสร็จ ลุกไม่ขึ้น ช็อปให้ แล้ว ล็อกไว้ดี ตาย งอกเหมือนเดิม ดี เออ ก็ชอบ
ทุกลำไปช่วยอุลตร้าแมนไกย่าที จัดการเดี๋ยวนี้เลย
คิตาระ โองาวระเร็วเข้า
รับทราบ
รับทราบ
พวกเราก็ด้วยเหมือนกันนะ
รับทราบ
รับทราบ
โอ้โอ้โอ้ใครไอ้ตัวแมลงที่ไหนมามาช่วยเนี่ย โอ้โมโหมองไม่เห็นไปไหนแล้วโอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้ โอ้
ฮะ ไกย่าแปลงร่างแล้ว
เฮ้ย มันลงมาได้ยังไงเนี่ยมองไม่เห็นโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย เสียท่ามัน ตั้งหลักได้แล้วอ๋ออ้าวเฮ้ยโธ่ พลาดได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยเมาโอ้ย โอ้โห เบีย โอ้ย โอ้โห นี่ว่าผิดอีกโถ่ แรงไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยทำไมเงียบไปวะไม่สู้ไง
อืม
หน่อย
ออกแรงไม่ต้องใช้เสียง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ ลุกไม่ขึ้นแล้วหมดแรง
ลุกขึ้นมา
โอ้เมา
ช่วยนะช่วย
โอ้โอ้ยโอ้ขาหักโอ้ โอ้ โอ้
อีกทีนึง
โอ้ยอย่าไปไหน โอ้โห ทำไมต้องไปเป็นเราด้วยโอ้โอ้ โอ้ โอ้โห
อืม อืมเยี่ยมมาก
ในที่สุดเราก็จัดการกับสิ่งที่ทำลายล้างโลกได้แล้ว
ครับ แต่ว่าก็ยังมี การต่อสู้ครั้งใหม่รอเราอยู่นะครับ
เออ เราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนี่นะคอยดูสิเออจริงไหม
ครับ
ภารกิจเสร็จสิ้นทุกลำกลับฐานได้